สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้อยมากอ่ะ เมื่อกี้กัด กัด <laughs> กดอัดไอ้นั่นนะกดอัน วิดีโอในต่อต่อแล้วมันไม่บันทึกคลิปให้ ตอนสับมะละกออ่ะ อุตส่าห์สับมะละกอต้องสวย อ่ะดูตอนสับเสร็จแล้วนะคะ อันนี้สับเองนะคะ อยู่คนเดียว ไม่มีใครสับให้ สวยไหมล่ะ วันนี้เรามาตำส้มตำ ตำส้มตำตามคุณพ่อนะคะ เพราะว่า พ่อจะชอบสับมะละกอเส้นเล็กๆ แล้วก็ตำให้กินนะคะ ตอนที่ยัง เมื่อคราวที่เป็นที่ยังเยาว์วัย ตอนนี้ก็เยาว์วัยอยู่ แค่โตขึ้นมานิดนึง อันนี้เราใส่ตำพริกแล้วก็ใส่ผงนัวไปแล้วนะ เราจะมาใส่ มะเขือเทศแล้วก็ มะกอก เดี๋ยวขอปอกแป๊บนึงนะ เอางี้เดี๋ยวเราจะแปลงร่างมะกอกให้ดู เนียนไหมล่ะ ถอดเสื้อให้น้องแล้ว เราจะใส่มะกอกสองลูกนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ใส่มะนาว ใช่แล้ว ที่ขาดไม่ได้นะ จะบอกให้ก็คือ ก็คือ ปลาร้าจ้ะ เราจะใส่แบบปลาร้าเป็นเป็นตัวนะ ทุกคน ปลาร้าปลาร้าปลาร้าที่เป็นตัว ใส่สัก สองตัว ใส่ปลาร้าสองตัว พอจ้ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ฝาแดง เป็นน้ำนะ จะมีน้ำปลานิดนึง ว่าแต่พูดนะก็อาจจะลืมว่าใส่อะไรไปแล้วบ้าง ขอชิมก่อนนะจ๊ะ บอกแล้วว่า อืม ทำทำ ถ้านาได้ตำนะ ครั้งเดียว ไม่ต้องปรุงเพิ่ม อร่อย น่ากินไหมล่ะ อยากกินด้วยกันไหมล่ะ บอกเลยว่านี่เป็นเชฟได้เลยนะเนี่ย งั้นเราไปกินกันเลย โอเคมาแล้วจ้ะ เราได้ข้าวหอมมาด้วยนะ ข้าวห่อปลา ทุกคนอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้ยี่สิบบาทนะ งั้นเราจะกินแบบนี้เลย ลุยกันจ้า ชิมก่อน จริงๆ ข้าวห่อปลาทอดร้านเนี้ย เคยกินตอนที่ นั่งรถไฟไปหนองคายนะ แล้วก็ติดใจ อร่อยมาก ทุกคนชอบกินไหม มะระ มันอร่อยมาก ไม่ไม่ใช่มันอร่อยมาก บางคนก็บอกว่ามันขม แต่ ก็ใช่มันก็ขม <laughs> แต่แล้วแต่คนชอบ แต่รู้สึกว่ากินแล้วมันก็ไม่ได้ขมอะไรขนาดนั้น อร่อย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่บ้านเรียกถั่วพู อืมถ้าใช้มือนะคะ กินคนเดียว จริงๆเป็นคนที่ตำส้มตำอร่อยมาก หยุดกินไม่ได้เลยนะอร่อย เป็นคนชอบทำอาหารกินเองนะทุกคนมันอร่อย ไม่ได้บอกว่าคนอื่นทำอาหารไม่อร่อยนะ แต่หมายถึงว่าแบบว่า บางทีรสชาติของคนเรามันความอร่อยมันไม่เหมือนกันนะ อย่างส้มตำบางคนก็ชอบกินใส่น้ำตาล ชอบตำใส่น้ำตาล แต่นี่ไม่ค่อยชอบน้ำตาลเท่าไหร่ เราจะสามารถแบบว่า ปรับแต่งได้ตามแบบว่า ปากเราชอบไง บางทีคนเราชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบ อาจจะชอบกินส้มตำใส่น้ำตาล หรือ บางคนก็ใส่กระเทียมดองอะไรเงี้ย แต่นี่จะเป็นคนชอบแบบว่า ก็ใส่ ปลาร้าใส่ผงนัวใส่อะไรปกติ แค่ไม่ใส่แค่น้ำตาล แล้วก็น้ำกระเทียมดองก็ไม่ชอบใส่เหมือนกัน แต่ถ้าจะเป็นตำทะเลตำอะไรก็ไม่ค่อยใส่น้ำตาลนะทุกคน มัน รู้สึกว่าถ้าถ้าใส่น้ำตาลแล้วมัน รสมันจะมันจะต้องจัดๆนะ เรามี เครื่องดื่มที่แบบว่า เป็นเครื่องดื่มที่มันสดชื่นหน่อยนะคะ น้ำผลไม้องุ่น ก็ไปเผ็ดกว่าเดิมอีกทีนี้ จริงๆเจ้าตัวนี้ก็มีความทำให้เผ็ดนะ
Yeah, bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. She she bad little bitch, she a rebel. To it'll take a whole lot, it'll take a whole lot for me to settle. Yeah, said my happiness is all of your misery. I put more dick all in my kidneys. This don't come with no jealousy. My diamonds don't come with no remedy. I have so much fun without Hennessy. They just want my love and my energy. You can't talk no shit without penalties. Bitch, I'm in your shit if you sit with me. Then go to glow up one more time, trust me. I have magical foresight. You gon' see me sleeping in courtside. You gon' see me eating ten more times. Ugh. You can't take that bitch nowhere. Ugh. I look better with no hair. Ugh. Right then, all my ops waiting on me to be what I ain't seen a horse. Called your bluff, better cite the source. Fame ain't something that I need to my head. I don't
ทุกอย่างหมดแล้ว เผ็ดมาก เผ็ดมากทุกคน โอเค ก็ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ ส่วนข้าวก็หมด ขอตัวไป ล้างจานล้างถ้วยเก็บของก่อน บ๊ายบาย